อ่ะ ไปที่คุณแม่ พ่อพ่อแน่กันแล้วกัน คุณแม่แพรวพราวยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่เนาะคุณแม่แพรวพราวเนาะ ฮะอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะแบบเร็วๆกันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับแพรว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 นะฮะหรือว่าพัฒนันทศรักษาเนี่ยสลัดเดี๋ยวค่อยค่อย เมื่อกี้ค่อยเอาไว้แล้วมันหายไป คือช่วงนี้พี่น้องครับผมแพรวพราวแสงทองเนาะเพิ่นก็โอ้ยไปอัพจมูกมูกจมูกไม่ อัพจมูกมาสวยงอกสวยงามแห้งพี่น้องครับผมความงามของเพิ่นพี่น้องครับเพิ่นก็สิลงไว้แต่ละมื้อเด้วันนี้อาการเป็นแบบนี้วันนี้อาการเป็นแบบนี้วันนี้ดีขึ้นหรือยังวาสารพี่น้องครับแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละเดย์สำหรับแพรวพราวแสงทองแล้วก็มีการอัปเดตเรื่องราวของเพิ่นไปพี่น้องครับบัดที่นี่พี่น้องเอ๋ยนุ่มเจระบ่ได้ว่าเสียออกอาการแม่ของมาเบาเด้เออนี่เห็นบ่แล้วอาบอกว่านี่จมูกวันที่หนึ่งจมูกวันที่สองจมูกวันที่สามจมูกวันที่สี่วาซานพี่น้องครับผมหลังจากไปแก้จมูกมาใหม่ แต่นุ่มเจระขอเว่าถึงลูกสาวเพิ่นนั่นก็คือน้องนาริตะ น้องนาริตะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ๋ยความน่ารักและความสุขสนเมื่อเห็นคุณแม่ไปทำจมูกนะฮะนาริตะก็มีคำว่าคำจาให้แม่เออแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เมืองภาพบรรยากาศนี่ก่อนนี่ก่อนสิมีคลิปนั้นออกมาให้เมืองบรรยากาศนี่ก่อนแพรวพราวบอกว่าอะไรก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคนเป็นแม่ลูกสำคัญที่สุดตั้งใจเรียนนะคะลูกอันนี้ก็ภาพส่งลูกไปเรียนได้นี่ นี่ เนี่ยมือเสาส่งลูกไปเรียนก่อนนะฮะนี่เห็นบอเห็นจมูกแพรวพราวบอขออนุญาตซูม เออน่าเห็นบอ อันนี้น่าเห็นจมูกไม่ได้ซีมือเราพี่น้องครับนี่ นี่ นี่คือความน่ารักพี่น้องครับผมของคุณแม่และคุณลูกนะฮะบัตรที่นี่มาเมืองอันนี้มาเมืองอันนี้นี่มาเมืองอันนี้อันนี้ให้ให้เมืองเลยเพราะว่าอย่างคอยเห็นเราคอยเอ็นดู เออ ไหนล่ะเอา ที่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 อันอันนาริตะนาริตะบอกแม่ว่าแม่คะแม่โตขึ้นน่ะหนูจะไม่ทำจมูกเหมือนแม่นะคะหนูกลัวหนูเจ็บค่ะนี่ แพรวพราวบอกว่า ลูกสาวออกมาบอกเองพี่น้องครับโตมาหนูจะไม่ทำจมูก นี่มาอ่ะนี่นี่มึงคลิปนี้มึงคลิปนี้มึงคลิปนี้ นี่ อ่ะมึงเด้อเบิ่งความกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทำจมูกไหมคะ
ไม่ไม่ไม่หนูอยากเป็นพี่เลี้ยงน้อง
หนูจะไม่ทำจมูกเหรอคะ
ไม่หนูอยากเป็นพี่เลี้ยงน้อง
หรอจริงเหรอคะ
จริง
เออโตมาแล้วดูคลิปนี้นะหนูจะไม่ทำจมูกใช่ไหมคะ
ไม่
โอเค บาย
หนูกลัวหนูกลัวน้องควักจมูกเหรอคะ หนูกลัวน้องควักจมูกเหรอ
กำลังจะกินไอติมค่ะทุกคน กำลังจะกลับเข้าบ้านน้องอยากกินไอติมพาแวะกินไอติมค่ะ
ไม่อยาก
เออ นั่นละพี่น้องครับผม ความน่ารักของนางนะฮะเอา เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะทางหน้าจอทีวียกมือขึ้นบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกหน้าพี่น้องครับผมมาคุยกันต่อมาบอกกันต่อยังมีอีกหลายเรื่องเล่านะฮะ ให้เมืองคลิปของน้องนาริตาแบบซ้ำๆเดี๋ยวเลยพี่น้องครับผมไปเมืองความน่ารักของนางไปเมืองความสุขสนโดยเฉพาะเวลานาริตาอยู่กับแม่อยู่กับน้องนี่โอ้ยน่าฮักน่าฮักพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเห็นบอหนูจะไม่ทำจมูกนะคะหนูจะไม่ทำจมูกนะคะว่าสารเราว่าจังสันพี่น้องครับเอาคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานกันแล้วกันเนาะ <laughs> เอาว่ากันไปพี่น้องครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกหน้าพี่น้องครับผมมาคุยกันต่อมาบอกกันต่อช่วงนี้ส่งต่อผลงานเพลงนี้กันก่อนครับ